mầm này mình thăng lại ขอได้โปรดอโหสิกรรมโปรดยกโทษให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดอย่าได้จำไปจำกลับต่อไปอีกเลยอาข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวมาขอที่มีคู่มีครอบครัวเหมือนคนปกติทั่วไปขอถอนคำปฏิญาณคมสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกันข้าพเจ้าจะมาพูดตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรมีผู้ใดเคยเศร้าไปสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะใช่ใดพบใดก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นขอถอนความพิาบาทความอาฆา และคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพขอยกเทววายพระพุณเจ้าเป็นอภัยทานขอจงโลใจให้ข้าเรนั้นกับมีเมตตาสิทิ์คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าก็จะได้ไม่มีเป็นคำตอบข้าลอดไปขอบุญบารมีในอดีตการที่ผ่านมาจะถึงปัจจุบันรวมถึงอดิตทรงแห่งอภัยทานที่เจ้าสกุลใหนข้าพเจ้าและครอบครัวแต่เราจนถึงบริวารที่เกี่ยวข้อง เจริญด้วยอายุวันะสุขภาระลาบยศสุขสสติปัญญาปฏิพันธ์ทัศาสตรสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้เมื่อใดสิ้นไปขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมสัพเจชของโจรของเจ้ากรรมนายวินขอให้พ้นจากภูมิพบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตาบเข้าสู่ปฏิพันธ์สัธุสัธุสาต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระตุสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระตุสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระตุสัมมาสัมพุทธะนะโมพุทธายะพุทธะไตรัตนญาณมณีโนปราสีสหัสสุธรรมมาสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆเยถาพุทโมนะพุทธะปุจจาระมะปุจจาสังฆปุจจาอะกิธานังสิบริจมาเทระอะหังวันทา

namo buddhaya buddha buta tayo rata na ya menino parasi sutama butu tamu soko e ta but muna buta buta tamak buta saka buta aki kanang wa rang kanang si buri jata ma aje rang a ngotami sapa tamak saka buta นโมพุทธายะพุทธะอวรัตนาญาณีนปราสีสหัสะสุธรมาพุทโธธมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธะปูชาธรรมะปุชาสังกัปปะปุชาอคีตานังวะรังคันธังสิบริจามาเจรังอาวันทามิทุระเถหังวันทามิทาทามิท่าตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆัปูุเช ติปิโสวิเศเิสิอิสิสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเิสิอิสิสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเิสิอิสิสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศษิสิอิสิสิพุทธนาเมอิ มีนาพุทธตังโสอิอิสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเศษสอิอิเศษสพุทธนาเมิอิมีนาพุทธตังโสอิอิสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเศษสอิอิเศษสพุทธนาเมิอิมีนาพุทธตังโสอิอิสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเศษสอิอิเศษสพุทธนาเมิอิมีนาพุทธตังโสอิอิสตังพุทธะปิติอิ ビスをビスエイエイセセイ、ポタナメイ、イメナポタタンソイ、イソタンポタ、ピティエイ。イティビスオービスエイエイセイ、ポタナメイ、イメナポタタンソイ、イソタンポタ、ピティエイ。ポタンケンカパペタンマケンカパペタンケンカパペタンケンカパペタンソイナソティポタンケンカタンマケンカソンケンカ。オフテサジャンマリティビスオフティエイセイ、ポタンケンカタンマケンカパペタンマケンカペタンソンケンケンカペタンソンケンケン。